เบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยสองคน
สองคนที่ออก
นะในเรื่องของคดีพยายามฆ่านะ นะครับในเรื่องพยายามฆ่าสองคนเนี่ยก็คือ นายป๊อปนะครับที่เห็นชัดเจนนะว่าวันนั้นเนี่ยนะเป็นผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงเขา นะครับแล้วก็ ในในบอยนะ นะในบอยนะในบอยคนหนึ่งที่รับฝากอาวุธปืนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพิจารณาตามฐานความผิดเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมีปรับ นะปรับให้เข้ากับองค์ประกอบความผิดในเรื่องของการเตรียมการอาวุธปืนมามายิงเขานะครับอาจจะเป็นพยายามฆ่าโดยไตร่ตรอง นะครับส่วนคนที่ร่วมมานะในวันที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานนะแล้วก็สอบปากคำให้ชัดเจนว่ามีคนอื่นอีกหรือไม่ที่ร่วมในการกระทำผิดนะครับถ้ามีส่วนร่วมก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกันไปครับ ส่วนในเรื่องของความผิดเรื่องการปล่อยเงินกู้ นะครับตอนนี้ก็แน่ๆแล้วนะครับนายป๊อปเนี่ยนะครับก็ปล่อยเงินกู้แล้วก็มีนายทุนนายเจจู นายเจจูเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นกัน นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับในการไปจูงหมูหรือไปหาลูกค้าอะไรให้อย่างยกตัวอย่างในตั้มเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นกันในความผิดร่วมกันนะครับกระทำความผิดตามพรบกู้ยืมเงินหรือเงินกู้นอกระบบ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจสินเชื่อนะไม่รับอนุญาตอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่จะอยู่ในคดีเดียวกัน นะครับเพราะว่ามูลเหตุมูลหนี้เนี่ยมันก็มาจากเหตุมูลเหตุการกระทำผิดเนี่ยมันก็เกิดมาจากการนะครับปล่อยเงินกู้แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของการเข้าใจผิดหรือนะมีการกล่าวหากันว่าเอารถเขาเนี่ยนะที่รับจำนำแล้วเนี่ยนะครับเอาไปใช้แล้วเฉี่ยวชน เหตุมันเกิดจากตรงนี้หรือนะครับอาจจะเป็นลูกหนี้นะครับที่พอเอาเงินมาส่งแล้วเอารถมาส่งแล้วเสียดายเงินนะที่ปล่อยกู้ที่ที่ตัวเองเนี่ยเสียดอกเบี้ยไป ก็อาจจะหาเรื่องหาราวนะครับแล้วก็นะ มีการกระทบกระทั่งกันจนกระทั่งทำให้ในป๊อปเนี่ยไปเอาปืนมายิง นะซึ่งทั้งสองอันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างกล่าวหา ซึ่งเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องสอบสวนให้ละเอียดนะครับให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับก็เข้าไปกันในสองคนนะครับแต่ว่าผมเดินเข้าไปคนเดียวครับเดินเข้าไปคู่กันกับคนชื่อมืดครับ พอผมเดินเข้าไปปุ๊บผมก็อธิบายว่าอ้าวพี่ไหนรถที่ชนมาเป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมรับประกันเต็มที่ผมรับซ่อมให้อะไรเงี้ยพอพูดจบปุ๊บเขาก็ล็อกหลังเลยพอล็อกหลังปุ๊บเขาก็ต่อย พอต่อยเสร็จอีกคนนึงก็เข้ามาครับแล้วก็เอาปืนมาจี้ ครับผม เอาปืนมาจี้ผมแล้วอันนี้ผมก็แล้วมันก็โดนตบพอโดนตบปุ๊บมันพอมันแตกปุ๊บผมก็สะบัดตัวหนีแล้วพอดีเห็นทางแฟนโดนปืนจี้อีกทีนึงเป็นปืนยาวขนาดประมาณเท่าไหร่
อืม
อ่ายังจี้จี้อยู่คารถเลยแล้วก็บอกว่า
เขาบอกว่าผู้หญิงลงมาจากรถลงมาจากรถ
อ่าประมาณนี้ครับแล้วตอนนี้ผมก็เลยผมก็เลยวิ่งตัดจากแฟนผมไปผมก็มองแฟนอยู่แฟนอยู่ในรถใช่ไหมครับ
อ่าแล้วพวกเราไปอยู่ไหน
อยู่ในรถอีกคัน
อยู่บนรถครับ
อ่าเรามาไม่ลงอ่ะ
อยู่หน้าประตูครับแต่ถ้าเอาไป
หน้าประตูอ่าแล้วทางนี้วิ่งไปเอาปืนจากเราได้ยังไง
เขาวิ่งมาที่รถเลยครับ
วิ่งมาที่รถเลยครับ
นะแล้วเราไม่ลงจากรถอ่ะ
ลงครับ
อืม
ลงไปยืนดูเฉยๆครับ
ไม่ใช่ลงมาเนี่ยลงมาเอาปืนส่งให้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อืม นั่นแหละที่พี่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหมด นะครับนะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้ว สิ่งที่เราเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะ
ครับ
นะเดี๋ยวผมก็จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับเขาสอบปากคำในสิ่งที่เราพูด นะเราบอกว่าเราโดนกระทำอะไรไงก็ให้การไป
ครับผม
นะครับส่วนทางฝ่ายผู้เสียหายนะประสิทธิ์เดี๋ยวน้องก็ไปสอบปากคำ
ครับนะครับ
นะครับว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นะครับ ก็นะเป็นสิทธิของแต่ละฝ่าย นะครับแต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะที่พนักงานสอบสวนต้องดำเนินการก็ต้องดำเนินการไปนะ
ครับผม
นะครับเพราะมันมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นและมีคนเจ็บจากการ นะใช้อาวุธปืนยิงของเรา
ครับ
นะครับส่วนน้องๆที่มาด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพิจารณาดูนะครับว่ามันครบองค์ประกอบความผิดไหม มีส่วนร่วมในการกระทำผิดไหม นะถ้าอันไหนมีส่วนร่วมก็ต้องดำเนินการนะถูกดำเนินคดีไป นะแต่นะก็ให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะครับไม่ได้จ้องที่จะมาดำเนินคดีพวกเราอย่างเดียว ส่วนพี่ชายเราเนี่ยนะครับ นะต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาให้การแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเรา
อ๋อ
พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไปขอศาลออกหมายจับ
อืม
นะครับเดี๋ยวการสอบสวนถ้าเรานะครับมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการไป
ครับ
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างที่เราพูดนะครับก็คงต้องนะ มีความเห็นทางคดีสั่งไม่ฟ้องหรืออะไรไป
ครับผม
นะครับแต่ต้องเข้าใจนิดว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ไปไป นะครับ
ครับ
ไปก้าวล่วงเรานะครับไปปรักปรำเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานผู้เสียหายนะครับมันมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ใส่แมสใส่อะไรเนี่ยมันคล้ายๆกัน
อืม
มันอาจจะเข้าใจผิดเราได้
ครับผม
นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมเรานะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ